สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะ เห็นไหมคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำถั่วงอกในตะกร้า ง่ายๆนะคะเพื่อนใช้เวลาในการทำแล้วได้รับประทานเลยแค่ 3 วันนะคะเพื่อน เราก็จะได้ถั่วงอกที่ขาวอวบแบบนี้ นะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่ ครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆ ทำไว้รับประทานเองนะคะ ในปริมาณที่ไม่มากนะคะแล้วก็เป็นการหาอุปกรณ์ที่ง่ายๆ ที่อยู่ในครัวเรือนเรามาใช้ในการเพาะถั่วงอกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ไปดูเลยค่ะเพื่อน ทีนี้พาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาถั่วเขียวมานะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้ล้างน้ำก่อนนะคะ น้ำแรกก่อนนะคะเพื่อนล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำออกเนาะ น้ำที่เราล้างก็เป็นครูทิมใช้น้ำอุ่นๆนะคะ เพื่อน ใช้น้ำอุ่นๆล้างเขาก่อนรอบนึงนะคะ ล้างน้ำให้เขาสะอาดก่อนรอบนึงเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นะคะ ตอนนี้ก็คือล้างสะอาดแล้วนะคะเพื่อน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็เป็น ถั่วเขียวที่เราล้างน้ำทำความสะอาดนิดนึงนะคะ คือบางทีเขามี อะไรเคลือบอยู่นะคะ ก็คือทำความสะอาดเขานั่นแหละเพื่อนนะคะ ทีนี้ก็ แช่ด้วยน้ำอุ่นนะคะเพื่อนง่ายเลยนะคะ แช่ด้วยน้ำอุ่นก็ แช่6 ถึง 8 ชั่วโมงนะคะ หรือคืนนึงก็ได้นะคะเพื่อน อันนี้ครูทิมใช้ ประมาณ 6 ถึง 8 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะเพื่อนง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วนะคะเพื่อนที่เราแช่แล้วนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ8 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ถั่วประมาณนี้นะคะเพื่อนนะคะ อันนี้ครูทิมก็เอาน้ำเทน้ำออกแล้วนะคะ เทน้ำออกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมตะกร้านะคะครูทิมก็ใช้ตะกร้าเล็กๆนะคะ ตะกร้าเล็กๆตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็ วางหาภาชนะวางนะคะ แล้วก็เอาทิชชู่นะคะครูทิมใช้ทิชชู่แบบนี้นะคะนี่นะคะ ทิชชู่วางเลยนะคะ ถ้าแผ่นใหญ่แล้วก็ เก็บออกนะคะเพื่อน ตะกร้าก็พอดีตะกร้าก็ ครูทีมก็จุ่มน้ำอยู่แล้วนะคะเขาก็จะ เปื่อยเลยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่จุ่มน้ำก็ เอาน้ำพรมๆก็ได้เนาะถ้าเขายังไม่ชุ่มนะคะเพื่อนก็เอาน้ำพรมไว้นะคะนี่นะคะ พับขอบเข้าลงไปให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะเพื่อน หลังจากนั้นนะคะก็ หลังจากนั้นเราก็นะคะ เอาถั่ว เขียวนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะโรยลงไปเลยค่ะเพื่อน โรยแบบนี้นะคะจัดเรียงลงไปนะคะจะกี่ชั้นก็ได้นะคะ3ชั้น อันนี้ครูทิมจะลองทำสัก3ชั้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนเพราะว่าใส่เยอะเดี๋ยวถั่วเราจะ ไม่ต้นอวบอ้วนนะคะ นี่นะคะเพื่อน อันนี้ก็ชั้นแรกนะคะชั้นแรก ถั่วก็ครูทิมซื้อมาซองหนึ่งนี่ ใช้ไม่เยอะนะคะ เวลาเราแช่น้ำเขาก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อน หลังจากนั้นก็เอาทิชชู่นะคะแผ่นต่อไปลงไป นะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อน ครูทิมว่าใช้วิธีการนี้นะง่ายนะคะก็คือเวลาเราจะเอามารับประทานนะมันง่ายครูทิมว่าเนาะ บางทีเราใช้เป็นผ้าเนี่ยบางทีเขาก็ติดผ้าติดอะไรนะคะหรือผ้าเราก็ ต้องเปื้อนต้องอะไรเนาะแต่ว่าเราใช้วิธีการเนี้ย ครูทีมว่าง่ายดีนะคะถ้ามีฟอกกี้เพื่อนใช้ฟอกกี้นะคะอันนี้ครูทีมก็ใช้ ง่ายๆเลยนะคะง่ายๆเลยอันนี้ก็ นะคะก็พับลงไปอีกค่ะเพื่อน นี่นะคะก็ เอาน้ำชุบๆเขา เห็นไหมคะ ชั้นต่อไปค่ะชั้นต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนก็โรย ไม่ต้องหนามากนะคะถ้าหนามากถั่วงอกเราจะต้นไม่อวบนะคะ เขาจะเบียดกันนะเพื่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่ สองชั้นแล้วนะคะสองชั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อน ทิชชู่รองอีกค่ะชั้นที่3นะคะ น้ำชุบเขาให้ชุ่มนะคะ โดนน้ำเขาก็ยุบอยู่แล้วแหละนะคะ อันนี้ก็ชั้นที่สอง นะคะเพื่อน ก็ ใส่เข้าไปอีกนะคะ เราจะเรียกว่าถั่วงอกคอนโดก็ได้นะ <laughs> ก็ไม่ต้องหนาเยอะนะคะไม่หนามากนะคะเพื่อน เอาพอประมาณ เกลี่ยให้ ทั่วๆนะคะเกลี่ยให้ทั่ว แล้วก็ใส่ทิชชู่อีกชั้นหนึ่งค่ะ ชุบน้ำให้ชุ่มเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็นะคะเอาผ้า เช็ดหน้านะคะหรือผ้าขนหนูนี่นะคะเพื่อน ชุบน้ำให้ชุ่มนะคะ ชุบน้ำตัวนี้แหละนะคะ ให้ชุ่มๆเลยนะคะบีบมันมา แล้วก็ ใช้ปิดหน้าเขาเลยนะคะ อันนี้ก็สะอาดนะคะใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาดนี่แหละนะคะ นี่นะคะเพื่อน นะคะ เดี๋ยวนี้คุณทิมก็จะเอาไปทำอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราใช้แค่3ชั้นก็พอนะคะ หลังจากนั้นก็ ครูทิมจะใช้ถ้วยตัวนี้นะคะ พอดีเลยนะคะ ทับไว้นะคะ แล้วเราก็นะคะใช้ถุงดำพรางแสงให้เขานะคะเพื่อน ใช้ถุงดำพรางแสงให้เขานะคะ เดี๋ยวครูทิมจะมาพาเพื่อนมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือขั้นตอน วันแรกนะคะ ใช้ถุงพลาสติกสีดำนะคะพรางแสงให้เขานะคะ เอาตัวเขานั่นแหละคลุมไว้นะคะทับไว้ก็ได้เพื่อนนี่ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ใช้ถุงดำพรางแสงไว้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะมาดูถั่วงอกวันแรกนะคะวันที่1นะคะ หลังจากที่เราใช้ถุงดำคลุมเข้าไปนะคะเพื่อน ก็ เปิดออกนะคะเปิดออกดูนะคะ เพื่อที่จะรดน้ำเขานะคะเพื่อนนะคะ มีรากแล้วนะคะเพื่อนนี่แค่วันแรกเองนะคะเขาก็มีรากแล้วนะคะ ก็ก่อนที่เราจะรดน้ำนะคะเพื่อนเราก็เอา นะคะ ผ้าขนหนูออกก่อนนะคะออกก่อนเลยนะคะ ผ้าขนหนูออกก่อนแล้วก็ พรมน้ำนะคะครูทิมใช้คำว่าพรมน้ำก็แล้วกันเนาะ ก็คือพรมน้ำง่ายๆเลยนะคะเพื่อน พรมน้ำให้เขาชุ่มๆนะคะ หลังจากที่พรมน้ำชุ่มๆแล้วนะคะให้เขาทั่ว ทิชชู่เลยนะคะทั่วกระดาษทิชชู่เลยนะคะ เราก็จะค่อยๆซึมลงไปนะคะเพื่อน รอสักประมาณ สักระยะหนึ่งนะคะเพื่อนให้เขา ได้รับน้ำทั้ง3ชั้นเนาะเพราะว่า ตอนที่เราทำเนี่ยนะคะเราก็ ทำถั่วงอกอยู่3ชั้นใช่ไหมคะ ก็ใจเย็นๆนะคะก็คือ ให้เขาได้น้ำชุ่มๆหน่อยนะคะเพื่อน นะคะแล้วก็ ใช้ผ้าขนหนูนะคะทับไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนเป็นการพรางแสงนะคะการพรางแสงพวกนี้จะทำให้ถั่วงอกเรานะคะสีขาวแล้วก็อวบอ้วนนะคะ นี่แล้วก็ ห่อไว้เหมือนเดิมค่ะห่อด้วยถุงดำเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องให้โดนแสงนะคะเพื่อน เราจะได้ถั่วงอกที่ขาวนะคะ น่ารับประทานนะคะ แล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมค่ะ คลุมให้ เป็นการพรางแสงเขานะคะคือพิมพ์ใช้2อย่างเลยนะคะคือทั้งถ้วยกระเบื้องนะคะก็ทับไว้อีกรอบนึงเนาะแล้วก็ คลุมด้วยถุงดำนะคะ ให้มิดชิดค่ะ คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะที่สำคัญอย่าให้โดนไม่ต้องโดนแสงเลยนะคะเพื่อน ไม่ต้องโดนแสงเลยนะคะ อันนี้วันที่2ค่ะเพื่อนๆวันที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนดูรากค่ะ อันนี้ก็คือถั่วงอกวันที่2ค่ะ พาเพื่อนๆนะคะมาเปิดดูนะคะถั่วงอกวันที่3นะคะเพื่อนนะคะ แอบบอกเพื่อนๆว่าในวันที่2ที่ครูทับทิม เปิดให้เพื่อนๆดูนะคะอัปเดตเพื่อนๆดูเนี่ย ถั่วงอกเรามันดันถ้วยกระเบื้องตัวนี้นะคะครูทิมก็เลยจำเป็นต้อง ถ้วยกระเบื้องต้องคุมไว้แบบนี้นะคะเพราะตอนแรกตั้งแต่วันแรกที่เราทำเราจะวางไว้อย่างนี้เนาะแต่พอวันที่2นะคะเพื่อนคือเขาโตเร็วมากนะคะเขาดัน ผ้าแล้วก็ดัน ถ้วยกระเบื้องครูทิมออกมานะคะครูทิมก็เลย ใช้วิธีการคว่ำเข้าไว้นะคะ แล้วก็ ห่อด้วยถุงดำเหมือนเดิมนะคะ นี่จะพาเพื่อนมาดูแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ นี่เพื่อน อันนี้ก็คือถั่วงอกวันที่3นะคะเพื่อน นี่นะคะ เพื่อนดูนะคะ รากเขานะคะ เต็มเลยนะคะ ทานได้แล้วนะคะเพื่อนดูใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ทีนี้เราจะจัดการเขายังไงคะเพื่อนครูถิ่นจะเอาออกยังไงเนาะ ลองดูนะคะ เพื่อที่จะเอาเขาออกมานะคะ เอาง่ายๆเลยเนาะใช้วิธีการง่ายๆเลยภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีถั่วงอกไว้รับประทานนะคะ แค่3 วันเราก็ ทานได้แล้วนะคะเพื่อนก็เก็บ ทิชชู่อะไรออกนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปล้างค่ะ ไปล้างแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ ไปประกอบอาหารก็ได้ ตามชอบเลยนะคะ เนี่ยแค่3 วันก็ยังบางต้นก็ยังยืดเกินไปอยู่นะคะเพื่อน นี่เพื่อนดูนะคะ บางต้นยืดมากเลยนะคะ เกินนั้นไม่ได้ เกิน3 วันไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ชั้นที่1ค่ะ นี่นะคะเพื่อน สวยงามเลยพูดถึงว่าวิธีการนี้นะง่ายแล้วนะคะ ง่ายวัสดุก็ไม่ยุ่งยากไม่สิ้นเปลืองนะเพื่อนตะกร้าเราก็กลับมาใช้ได้อีกทิชชู่ก็ใช้ไม่เยอะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ง่ายๆเลยนะคะ ก็เลือกออกมานะคะ ครูทับทิมว่าวิธีการนี้โอเคมากๆเลยนะคะเพื่อนนี่นะคะ แล้วก็ ใช้ระยะเวลาสั้นนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็ล้างนะคะเพื่อนล้างทำความสะอาดไว้รับประทานแล้วนี่แหละนะคะ นี่นะคะ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน นี่เพื่อนดูนะคะ ความสวยงามของเขานะคะ ขาวเลยนะคะ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานสด หรือเพื่อนๆจะปรุงยังไงก็ได้นะคะเพื่อนนี่นะคะ ล้างทำความสะอาดจริงๆแล้วการล้างก็เพื่อที่จะเอาเปลือกสีเขียวๆเขาออกแค่นั้นแหละเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้สกปรกเลยเนาะเขาสะอาดมากเลยสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ แค่เก็บทิชชู่ออก ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะถ้าเพื่อนๆลองผิดลองถูกมาหลายวิธีแล้วนะคะ ยังไม่ได้ผลนะคะ ลองใช้วิธีการของครูทับทิมดูนะคะ รับรองนะคะได้ผลเห็นผลเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลานิดเดียวนะคะ แค่3 วันนะคะ เพื่อนๆก็จะมีถั่วงอกไว้รับประทานนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปดีๆนะคะ จากครูเกษตร Channel นะคะ จากครูทับทิมนะคะ การทำเกษตรหรือการทำวิธีการง่ายๆสไตล์ครูทับทิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ